ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ โชคชัยอินไทยแลนด์ก็ มื้อนี้ก็มาพ้อพี่ๆน้องๆนะครับอยู่ที่ ป่า เขาเอิ้นหยังล่ะโรงเรียน มิ่นแม่นบ่
สาระแหน่ครับผม
สารแหน่ครับ หรือว่าทางนี้เพิ่นสิเอิ้นมิ่นตาหรือว่ามิ่นครับ โอ้มื้อนี้เพิ่นมาตัดเทคนิคครับเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปได้บ่ครับ
ได้
ได้เนาะครับเนาะ ครับโรงเรียนเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นรูปลักษณะโค้งครับ ประมาณนี้ครับ โอ้สารแหน่เพิ่นก็งามครับพี่น้องเอ้ย ครับนี่ครับ ต้นยางสูงเลยครับ แต่ว่าก็มี เพิ่นอาจจะมันเกินอายุแล้วครับมันสูงแล้วนี่ครับ สูงประมาณ50เซนครึ่งเมตรครับ เพิ่นก็จะตัดไม้แล้วก็ให้น้ำไม้แล้วก็ จะเกิดขึ้นมาอีกครับ นี่ครับมีทั้งหมด6โรงเรือนครับ นี่ครับโอ้คักอยู่ มื้อนี้มาเฮ็ดหยังครับตัดเทคนิคแม่นบ่ ตัดเทคนิคอย่างเดียวครับมื้อนี้ครับ อยู่ เป็นโรงเรียนสารแหน่ครับ โอ้ทางนี้ ก็ใกล้จะแล้วแล้วครับ ครับทางนี้ก็เหลือน้อยนึงครับ แต่สาเหตุที่เพิ่นตัดเทคนิคเนี่ยก็คือ เพิ่นต้องการให้น้ำแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ครับแตกใบขึ้นมาใหม่ โดยที่ จะเสมอกันครับเพิ่นก็เลยต้องตัดเทคนิค
มาไม่ถึงเดือนเลยผม
มาบ่ทันถึงเดือนโอ้ว่าโย
<laughs> ถึงมา
บ่คุ้นหน้าครับมาจากจังหวัดใดครับเนี่ย
ผมพะเยาครับ
พะเยาโอ้พะเยาสองคนตัวเนี่ย
ครับ
ไอ้รู้บ่ว่าถ้าเพิ่นตัดเทคนิคแล้วนี่เพิ่นให้น้ำแบบไหน
เออยังเลยไม่รู้เลยครับ
ยังเลยมันบ่ ต้องถามคนเก่าเนาะ
ครับ
ครับผมนี่ครับสมมติว่าเฮาตัดเทคนิคแล้วมันบ่
ครับผม
เพิ่นจะให้น้ำแบบไหนครับ
เอาทางสายยางครับ แล้วก็มันเกิดขึ้นมาจักหน่อยก็เปิดสปริงเกอร์ครับ
อ๋อ ตัวนี้คือสปริงเกอร์น้ำมันบ่ครับเนี่ย
แมนครับ
อ๋อแต่ว่าแรกๆนี่ก็คือ
สายยางกับสปริงเกอร์เปิดพร้อมกัน
สองอย่างเลย
สองอย่างเลย
อ๋อครับครับ
แล้วมันขึ้นมาจักหน่อยแล้วก็เข้ากับปิดสปริงเกอร์ไว้
อยู่ใต้นี่มีสายยางกันบ่นี่
บ่มีครับ
โอ้บ่มีโอ้บ่ทันว่างโอ้นี่ครับ สายยางเพิ่นลื้อออกแล้วครับนี่ครับ พ่อเพิ่น เก็บทำความสะอาดเอาเศษออกเบิดแม่นบ่
ครับผม
ก็จะว่างสายยางครับจะประมาณนี้ครับ สำหรับการเฮ็ด สาระแหน่ หรือว่ามิ้นนะครับอยู่ที่อิสราเอลนะครับ ปลูกเทื่อเดียวก็ได้เก็บได้โดนๆเนาะ
ครับเก็บได้โดน
เก็บได้หลายเที่ยว
เก็บตัดหมดแล้วก็มาตัดแต่งเสีย
ครับปีหนึงเพิ่นปลูกไหมบ่หรือต้อง
ปลูกปีละเทียครับ
ปลูกไหมปีละเทื่อ
ครับผม
เพิ่นสิปลูกช่วงใด
ช่วง
หนาวหนาวหรือหน้าร้อนก่อนหน้าหนาวบ่
ก้อนหน้าหนาวครับ
อ๋อหมายความว่า อันนี้หน้าร้อนแม่นบ่
ครับผม
หน้าร้อนปุ๊บนี่ตัดปุ๊บแล้วครับเพิ่นก็จะเก็บไปอีกเที่ยวหนึงแม่นบ่นี่
ครับเก็บไปตลอด
เก็บไปตลอดจนกว่าก่อนจะร้อนหนาวเพิ่นจะปลูกใหม่แม่นบ่
จน ครับผม
อ๋อประมาณนี้ก็จะประมาณเดือนตุลาเนาะ
ครับผม
ประมาณนั้นแหละผมว่า
ถ้าผักมันกลายพันธุ์ล่ะเขาก็ปลูกใหม่ครับมัน
เอามันมีกลายพันธุ์พร้อมเด้
ครับมันเก็บไปเรื่อยๆ
เก็บไปเรื่อยๆมันจะบ่คือเก่าแม่นบ่
ครับ ครับ บ่คือเก่าส่วนมากเขาจะ ออฟฟิศเขาสิมักผักต่อหนึ่งต่อสองต่อสามนี่
ต่อ1 ต่อ2ต่อ3ต่อ4นี่อาจจะกินบ่แห้งหรือจังได
ครับมันจะบ่มีกลิ่น
อ๋อกินมันจะหน่อยอ๋อครับ
ครับกลิ่นมันจะหน่อย
ทีนี้ก็คือเหตุผลที่ว่าต้องเปลี่ยนดูต้องปลูกทุกปีเนาะ
ครับผม
ครับก็เพิ่นก็จะเก็บประมาณ4ต่อเนาะ
สี่ต่อห้า
3 4ต่อ4 5ต่อครับประมาณนี้ครับ น้องเพิ่นก็ให้ความรู้ครับเป็น คนงานไทยนะครับอยู่นี่แหละครับอยู่หมู่เดียวกันครับ แต่มื้อนี้กับผ้าพี่น้องๆมาเบิ่ง ข้างๆนี่ก็จะเป็น เห็ดหอมครับ เป็นหอมหัวใหญ่ ก็บ่ทันได้เก็บโอ้โหใหญ่อีหลีครับเนี่ย ใหญ่คักใหญ่เนี่ยครับ ปาดนี่ครับ หอมหัวใหญ่เพิ่น เบิ่งก็บ่ค่อยงามครับเป็นหญ้าหลายครับแต่ว่าหัวนี่บ่ต้องเว้าถึงครับนี่ครับ มีแต่หัวใหญ่ๆเลยครับ ถือว่ามาตรฐานเลยครับสำหรับ หอมหัวใหญ่เพิ่น คือสายยาง นี่ครับผู้ลือสายยางกันลือครับ ลือออก
ที่ตัดก็ตัด
บัดแล้วก็สิได้เก็บเศษเก็บหยังขึ้นรถเป็นบ่ครับ
ใช่ครับ จะเก็บเศษหญ้านี่ขึ้นรถ แล้วก็จะเปิดน้ำให้ตอมัน
มีหมูเป็นคนทางพะเยาพร้อมตัวนี่เนาะ
พยายามมีสองคนแล้วนะวันเนี้ย
ดีอยู่ครับ ฮะ
พยายามมาอีกคนหนึ่งละ
แม่นบ่โอ้โห
คนใหม่คนใหม่
แม่นบ่
คนนู้นน่ะ
ภาคเหนือก็หลายครับ ภาคเหนือก็มาหลายก็ ล่องลงมาจากภาคอีสานกับภาคเหนือนี่แหละครับ
ครับ
สำหรับ คนที่มาทำงานอยู่อิสราเอลนะครับ
ครับ โอ้ยคนละสองคนละสอง
เป็นอย่างไร พ่อเฮ็ดได้บ่ครับ
ได้ครับได้
ได้เนาะคนอื่นเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดได้เนาะครับเนาะ
ครับครับ
เฮา คิดเอาง่ายๆ
ได้ครับได้
คนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้
ครับผม
<laughs> ทุกอย่างอยู่ที่ใจครับ ใจเฮาสู้เฮาก็อยู่ได้เฮ็ดได้ครับ อันนี้นะครับงานกับประมาณนี้ครับอยู่ที่อิสราเอลครับก็มีหลากหลายงาน นี่ก็เป็นงาน ปลูกสาระแหน่ในโรงเรือน หรือว่าทางนี้เพิ่นเอิ้นมิ้นนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าเบิดอายุการเก็บเกี่ยวแล้วเพื่อนก็จะ ทำการตัดเทคนิคนะครับตัดเทคนิคก็คือตัดให้เสมอให้มันเกิดขึ้นมาใหม่ แล้วก็จะทำการปลูกใหม่อีกเทื่อนึง ในช่วง เดือนตุลาครับก่อนจะหนาวครับเพิ่นจะปลูกใหม่ทุกปีครับเนื่องจากว่า ถ้าเก็บหลายๆตัว มันจะเพี้ยนครับ มันจะกลายพันธุ์กินมันจะบ่หอม โอ้มิดหูแล้วครับบัดนี้ <laughs> มิดซีรีเลยครับบัดนี้แสดงว่าเพิ่นตัดแล้ว ผมก็เพิ่งรู้ได้ครับว่าตัดไปเรื่อยๆมันจะบ่ค่อยหอมครับ สี่หาตัวเพิ่นว่า ก็เป็นเหตุผลหนึ่งครับว่าที่ต้องปลูกใหม่ครับ โอเคครับเดี๋ยวออกไปข้างนอกครับครับขอบคุณหลายๆครับผม พี่น้องไทยเฮาครับเฮ็ดงาน พอดีผมผ่านมาครับผมจะไปหาบ่าวน้อย เห็นเพิ่นทำงานก็เลยเข้ามาเก็บรายละเอียดให้เบิ่งนะครับ พี่น้องเฮาเฮ็ดงาน สวัสดีครับหนุ่มลำปาง
เชียงใหม่ครับเชียงใหม่เฮ้ยลืมพ่อใหญ่ชอบ
โอ้เชียงใหม่ <laughs> ผมลืม บ่ได้มาโดนแล้ว
ครับครับครับ
ทางคุณก็เติมน้ำมันบ่ครับ
ครับผมน้ำมันหมดครับ
ครับผม
น้ำมันเบิดก็ได้พอเช้ามีแห้งแหน่จักหน่อย
อาจจะซื้อน้ำมันหมดครับ
ครับ เอาให้แล้วมื้อนี้เก็บเศษแม่นบ่หัวหน้า
บอตากไปก่อนสักวันหนึ่งครับ
โอ้ตากให้มันแห้งบ่
แห้งจะได้กินไง
ผมก็เพิ่งรู้ได้ว่าเก็บหลายๆต่อมันจะกลายพันธุ์
มันหนัก สายพันธุ์พวกนี้
มันบ่หอม ก็ต้องปลูกใหม่ตั
ต้องปรุงไหม ต้องตัดแต่งใหม่
ดวันนี้มันเกิดมามันจะหอมมันบ่
หอมพวกนี้
อ๋อ
อันนี้มันนอนมันกินด้วย ตัดแต่งไหม
ครับครับ มีหนอนพร้อมเป็นหยังคือมีหนอนบ่ได้ ช่วงหลังบ่ได้ตัดเลยบ่ได้ดูแลบ่มีออเดอร์
บ่ได้สมนามีสมนา
ก็ต้องตัดแต่งใหม่ครับ
สมนาหมด
โอเคครับมื้อนี้ก็ขอบคุณบ่าวเชียงใหม่ครับแล้วก็พี่น้องไทยเฮาทุกคนนี่กับบ่าวสุรินทร์ครับ ครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับไป
ครับ
ขอให้พี่ๆน้องๆมีสุขภาพที่แข็งแรงครับ สวัสดีครับ <laughs> เอาเหตุงานวันนี้โอ้มาเยี่ยมมายำ
จะไปไหนเนี่ยคนนี้
<laughs> สิไปหาพญาน้อยเดี๋ยวจะเอาบรอกโคลีมาให้
อ๋อ
เดี๋ยวจะตัดบรอกโคลีมาให้เด้อ
ครับครับครับ
โอเค